เออ
ก็ไปโรคจิตซาดิสก็ไปหลุดไปรั่วไปหลอน
มึงอ่ะไม่ยอมรับป๊อปมึงลองยอมรับตัวเองสักเรื่องได้ไหม
คือตอนเนี้ยถ้าแบบว่า
อุบาทกูบอกว่าอุบาทมึงก็ยังจะทำเนาะ
ชีวิตจะจะแบบว่าจะ มี energy ได้จะแบบว่า happy ได้จะแบบว่ามีความสุขได้ก็แบบว่า คอยพีเคหัวใจเยอะคอยพีเคของขวัญเยอะแล้วก็ winner เจ๊อะ
แต่หน้ามึงนี่ฟ้องมากเลยว่าแบบ เออกูแค้นกูแค้นกูแขนแค้นแค้นแขน
เดี๋ยวนี้สิ แขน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 
อุ้ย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 กูจะอ้วกมึงทำอะไรเนี่ย
แขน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  ก็จะให้ acting อะไรอะจะ acting ยังไงอะจะ acting จะ acting อะไรอะคือคือแบบว่าไม่ได้เลอะเทอะอะ
อุ๊ย ขอบคุณของขวัญจากธรรมชาติด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณของขวัญจากธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
จะ act จะให้ acting อะไร ก็ขอแค่อยู่ขอขอผมขอเป็นคนปกติแบบวิญญูชนคนทั่วไปนะไม่ไปซาดิสโรคจิตวิปลาสอุตริไปหาเรื่องคนอื่น
มึงขอใคร
ไปจิตเวชอ่ะวิตฐานอ่ะไปหาเรื่องคนอื่นอ่ะ
มึงขอใคร
ไปหลุดไปรั่วไปหลอนอ่ะไปหาเรื่องคนอื่นไปก่อกวนคนอื่นไปคุกคามคนอื่น
มึงยังทำอยู่เลยมึงขอใครมึงเป็นอะไรพูดไปเรื่อยพูดอยู่วนอยู่นั่นแหละ
รั่วพวก
สมองมึงคิดอะไรใหม่ๆไม่ได้แล้วไงมึงก็วนแต่คำเดิมไง
พวกหลอนก็รั่ว อยากดังก็ไปดังด้วยตัวเอง อยากดังก็ไปดังด้วยตัวเองก็ไม่ให้ราคา
นี่ตั้งใจกลับมานั่งหน้าสวยเลยนะขึ้นยังไม่ถึงนาทีเลย
ก็จ้างก็จ้างให้ไปโปรโมทอ่ะจ้างให้ได้โปรโมทได้เลย จ้างให้โปรโมทช่องให้แบบว่าให้ช่องดังจ้างให้ไปโปรโมท
เขาไม่พร้อมช่างฟิวกันทั้งนั้นแหละ
ให้ให้แบรนด์ให้ดังอะไรเงี้ยให้ไปโฆษณาได้
ใครเขาก็อยากจะเลินเขาไม่จ้างมึงหรอก
เนี่ยมาปั่นกระแส
พี่พี่ใครใครอยากเออใครแบบอยากเลิกกิจการน่ะภายในห้าสี่สามสองอ่ะ
อะไรเต็งเนี่ยคนดูเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ย ก็คือจ้างงานมาได้เลยคือคือเมื่อกี้รถอะไรนะเจ๊คือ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 
จ้างมันได้เลยนะพี่มันทำถึงทุกงาน จ้างมันสามร้อยอ่ะมันเล่นไปแสนสามอ่ะจริง
คือ easy อ่ะ easy เจ๊เมื่อกี้รถอะไรวะ easy ว่ะของฉันต้อง Ferrari Lamborghini Audi Porsche รถอะไร easy easy
เวฟเวฟมึงเอาเวฟที่บ้านมึงก่อน
ที่พูดรถอะไร
เอาเอาเวฟมึงก่อน
easy ว่ะ
เวฟที่มึงเอาไปเข้าไฟแนนซ์น่ะมึงพูดตรงนั้นก่อน
easy
มึงจะไปไกลไปแล้วไอ้ปั๊มมึงกลับมาก่อน มึงกลับมาก่อน
easy มากเอาเอาขอแบรนด์แบบว่า โรลอยเงี้ยโรลอย
มึง กูไม่ได้ดูถูกนะ
Porsche
สภาพมึงก็ต้องดูด้วยดูสภาพตัวเองด้วย
Ferrari เมื่อกี้แบรนด์อะไรคืออะไร เดี๋ยวหาปัญญา
ฝันฝันไปไกลแต่กลับมาที่เวฟก่อน
มี มีปัญญาซื้อเอง
ไฟน้องไฟแนนซ์ก็ตามยึดวันไหนก็ไม่รู้มึงเอารถไปซ่อนไว้ไหนเนี่ยกูอยากรู้
มีปัญญาซื้อเอง ไปไปซาดิส ไปซาดิสนู่นไปซาดิสโรคจิตวิปลาสที่อื่นนู่น มามาซาดิสโรคจิตวิปลาสวิตถาร
ฟันก็ไม่แปรงน้ำก็ไม่อาบเสื้อก็ตัวเดิม
อุตริ
มึงฝันอะไรเนี่ย ที่กูคุยกับใครอยู่เนี่ยมึงตื่นหรือยัง
ก็ไปหลอนไปหลุดไปรั่ว คือ easy รถเมื่อกี้ easy เจ๊เจ๊ช่วยบอกหน่อยว่า easy คือแบบแบบว่าฉันแบบว่าจ้างงานมาทำคือ
บอกใครอ่ะให้กูบอกใครอ่ะ มึงก็พูดสิ
<coughs> คือ easy ของฉันต้องแบบว่า แบบว่า Ferrari อย่างเงี้ยโรลอยอย่างเงี้ยแล้ว Lamborghini อย่างเงี้ย
แล้วปากมึงอะเป็นอะไรช่วยพูดแบบคนปกติได้ไหม
คือของ easy คือแบบ คือแหมก็คือการ acting ครับเจ๊คือการ
โชว์เขี้ยวหมาจังเลย
acting คือไม่ต้องไปซีเรียสคือการแสดง
มึงลองพูดแบบคนปกติดิ
ก็คือบอกแล้วโง่เองช่วยไม่ได้พวกแอคเขาปั่นอะ user
มึงอะโง่เขาไม่ได้โง่เขาตื่นกันหมดละ
ก็คือโง่เองช่วยไม่ได้นะ มาปั่นสร้างกระแสเรตติ้งให้ผมมาให้ราคาผมอะช่วย
ใครเขาสร้างกระแสเขาเตือนสติมึงทั้งนั้นแหละมึงอะไม่มีสติ ทำหน้ากระหัง อุบาทป๊อปจะทำอะไรอุบาทได้ปะ
ก็คือผมผมผมเป็นคนธรรมดาทั่วไปอ่ะ เนี่ยเรื่องเนี้ยฉันแบบว่าฉันกับชาติมาเกิดฉันยังไม่เชื่อเลย ยังไม่มีศาสนาเลย
กูก็ไม่เชื่อเหมือนกันเออถ้ามึงชิงหมาเกิดอันนี้กูเชื่อ
ใช่ ก็คือยังอยู่ก็คืออยู่คนทั่วไปอยู่ตามธรรมชาติอะ
มึงคือชิงหมาเกิดค่ะไม่ใช่มึงกลับชาติมาเกิดมึงชิงหมาเกิด
ตามคนปกติทั่วไปอ่ะฉันก็มีอนาคตต้องทำมาหากินของฉัน
มึงต้องจำตรงนี้มึงไว้มึงท่องให้ขึ้นใจมึงชิงหมาเกิด
ฉันไม่มีเป็น
ไม่ใช่มึงกลับชาติมาเกิด
ฉันก็ต้องทำมาหากินของฉันมีความฝันมีอนาคตของฉันฉันไม่เป็นซาดิสโรคจิตวิปลาสด้วยนะเหมือนแอปเขาปั่นเสื้อปั่น
มึงเป็นคนไม่มีอนาคตค่ะ มา ต่อปากเรียกพวกมึงไง
ไม่เป็นซาดิสโรคจิตวิปลาสอุตริจิตเวชด้วยนะครับพวกเขาปั่น
เป็นไรอะป๊อป หน้าตาเป็นยาอ่อนมาก
ปั่น ไม่ให้ราคาก็ให้ราคาเนี่ยแหละบอกเลยให้ราคาเฉพาะแฟนคลับที่แบบว่ามาพบกันเป็นประจำถ้าแบบว่าเนี่ยครับคือเจอกันทักกันเป็นประจำ
มึงเรียกใครแฟนคลับ มึงเอาอะไรมาเป็นแฟนคลับ
เอาเอาจริงมาดูกันเป็นประจำคุยเล่นกันเป็นประจำสวัสดีหนึ่งพันสองร้อยคนดูนะครับเจ๊คุณดูเยอะมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับเออมีกำลังใจขอบคุณนะครับหนึ่งพันสองร้อยคนดู
คนแบบไหนต้องเป็นแฟนคลับมึงกูอยากรู้ เขามาดูอะไรเขามาดูของแปลกเขามาดูอะไร คนจะเกิดชิงหมาเกิดหรือเปล่าเขาไม่เคยเห็นหรือเปล่าหน้าตาเป็นยังไง
ก็คือบอกก่อนนะหนึ่งพันสองร้อยคนดูนะเฮ้ยเดี๋ยวอธิบายให้ก่อนหนึ่งพันสองร้อยคนดูไม่ใช่หน้ามาไม่ใช่ทีมงานนะไอไอพวกไอหลุดเป็นไอแอปปั่น user ปั่นอะ
บอทไง มึงอะบอทไง
ไม่ใช่หน้ามาไม่ใช่ทีมงานนะไม่ได้มาจ้างนะไม่ได้ไม่ได้เตรียมกันไว้ไม่ได้นัดกันไว้ไม่ได้วางแผนกันไว้ไม่ได้คุยกันหลังไมค์ไม่มีอะไร
แต่มันเป็นบอทไงของมึงอะ เออบอทจะไปวางแผนอะไรบอทก็ไม่มีสมองเหมือนมึงนั่นแหละ
คือพวกพวกพวกซาดิสโรคจิตวิปลาสนะครับมันแบบว่าไอ้พวกเขาแบบว่า
มึงก็พูดอยู่แค่นี้แหละปากมึงอะ
บอกว่าหลุดรั่วหลอนอะ
สิ่งดีๆก็เลยไม่เข้ามาในชีวิตไง
มา มามาปั่นสร้างกระแสเรตติ้งให้ผม
หลงตัวเองไปวันๆไม่เสียแรงที่ชิงหมาเกิดมันจริงมึงเนี่ยทำถึงจริง
ก็ช่วยไม่ได้ ก็โง่